เจอกันอีกแล้วนะลูกค้าเจอกันอีกแล้วนะครับกับทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ทางร้านของเราขายเฉพาะกางเกงยีนมือ 2 รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับกางเกงที่ร้านเราขายเนี่ยครับมีสภาพ AA ทั้งนั้นขึ้นไปนะครับผมลูกค้าจะไม่มีต่ำกว่า A นะครับเป็นกางเกงที่สภาพดีจะไม่เหมือนกางเกงที่อยู่ตามแผงทั่วไปนะครับส่วนใหญ่แล้วกางเกงที่ร้านเราจะเป็นกางเกงที่คุณภาพดีทั้งนั้นนะฮะมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้เป็นสี Midnight Black นะฮะจะไม่ถึง Super Black นะครับจะว่าดำเลยก็ไม่ถึงนะฮะจะมีความเป็น Midnight อมอยู่นะครับนิดๆนะครับขนาดตามป้าย W36 L34 นะครับลูกค้าขนาดตามป้ายประเก็นตัวนี้ W36 L34 ป้าย Red Tab สกรีน Levi's มาดูขนาดวัดจริงกันนะฮะขนาดวัดจริงกางเกงตัวนี้ L38 ยาวทั้งตัว 47 ปลายขา 9 นิ้ว Made in China ราคา 1,650 บาทกางเกงตัวนี้เป็นกางเกงเสมือนใหม่นะฮะเกือบจะเหมือนใหม่เลยนะครับลูกค้าราคา 1,650 บาท Made in China วัดจริงเอว38 ยาวทั้งตัว 47 ปลายขา 9 นิ้ว ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ 0961519525 ทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับลูกค้าผ้าสวยมากๆเลยฮะลูกค้าเป็นสี Midnight Black แล้วก็ผ้าสวยสวยมากๆเลยฮะเนี่ยทุกจุดนะฮะไม่มีตำหนินะฮะกางเกงตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยนะครับสวยๆนะครับผมจะดูงานปลายขาให้นะครับงานปลายขาจะเป็นงานปลายขาตัดเย็บมานะครับลูกค้าเย็บเรียบร้อยดีครับเป็นงานตัดเย็บมาเย็บแบบด้ายเดี่ยวครับลูกค้าสวยครับเย็บเรียบร้อยดีทุกอย่างกางเกงผ้ามันยังใหม่อยู่เลยครับผ่านน้ำไม่เกิน2ครั้งครับผ่านการซักมาไม่เกิน2ครั้งครับกางเกงตัวนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับเนี่ยครับผ้าสวยๆสวยมากครับลูกค้ากางเกงตัวนี้สภาพเหมือนใหม่เลยลูกค้าผมจะมีขนาดไซส์เอวนี้ไม่เอ่ยแต่น่าจะมีอยู่นะครับก็เคยซื้อขายกันอยู่ครับเนี่ยนะฮะสภาพสวยๆเข้มๆเลยฮะกางเกงตัวนี้ผมย้ำขนาดตามป้ายและขนาดวัดจริงให้ฟังอีกทีนะฮะขนาดตามป้ายนะครับ W36 L34 ขนาดวัดจริง L 38 ยาวทั้งตัว 47 ปลายขา 9 นิ้ว Made in China หรือประเทศจีนราคา 1,650 บาทเท่านั้นนะครับราคา 1,650 บาทเดี๋ยวเรามาดู detail ต่างๆข้างในนะฮะมาดูด้านในกันด้านในกางเกงตัวนี้กระเป๋าในซ้ายจะสกรีนฉลอง100 ปีสกรีนเพื่อการันตีรีวายมีความเป็นมามากกว่า100 ปีนั่นเองแล้วก็ป้ายแคร์จะเป็นรุ่นป้ายแคร์2ใบยาวๆแบบนี้นะฮะจะไม่มี4ใบนะแล้วก็จะไม่มีใบสั้นนะครับถ้ามีป้ายแคร์2ใบลักษณะนี้นะครับเขาจะบอกทุกอย่างที่นี่นะฮะ Made in China นะครับก็ด้านหลังก็จะบอกวิธีเก็บดูแลรักษาแล้วก็จะบอกขนาดไซส์ต่างๆเช่นกันกับป้ายแคร์ของกางเกงทุกๆตัวทั่วไปนะฮะแต่บางรุ่นเขาจะมีป้ายแคร์1ใบ บางรุ่นจะมี2ใบและก็บางรุ่นจะมี4ใบนั่นเองนะครับนี่คือความแตกต่างของป้ายแคร์ของกางเกงแต่ละรุ่นนะฮะอาจจะแยกยุคได้ว่ารุ่นเก่าๆจะมีป้ายแคร์เป็นป้ายกระดาษหรือป้ายแฟลชชอนะ1ใบนะรุ่นเก่าๆนะครับพอยุคหลังมานะครับจะมาเปลี่ยนมาเป็นป้าย คล้ายๆกับป้ายกระดาษนี่นะฮะจะเป็นป้ายผ้าแบบนี้นะฮะก็จะมี1ใบเช่นกันและหลังจากนั้นมาก็จะมี2ใบนะฮะแล้วก็จะมามี4ใบ3ใบ4ใบตามมาอีกทีนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับผมทวนขนาดวัดจริงอีกทีนะลูกค้าขนาดวัดจริงเอว38ยาวทั้งตัว47ปลายขา9นิ้ว Made in China ราคา 1,650 บาท ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจกันมาโดยตลอดลูกค้าท่านไหนสนใจตรงไซส์ท่านไหนติดต่อ 0961519525 ขอบคุณที่ไว้วางใจครับสวัสดีครับ